คู่มือสูงวัยใช้สื่อออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ ตอน ทำธุรกรรมทางการเงินออนไลน์อย่างไร ให้ปลอดภัย สังคมไร้เงินสดเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในโลกปัจจุบัน การทำธุรกรรมออนไลน์เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ สำหรับผู้สูงอายุที่ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยี การทำธุรกรรมทางการเงินออนไลน์ ถือว่าเป็นของใหม่ ทั้งช้อปปิ้งออนไลน์ แค่ปลายนิ้ว ช้อปปิ้งทั้งวัน ซื้อของขวัญให้หลานๆที่น่ารัก เรามาดูกันว่าจะทำอย่างไรให้เราใช้ธุรกรรมออนไลน์ให้ปลอดภัย ชื่อผู้ใช้ รหัสผ่าน รหัสยืนยัน SMS พวกนี้เป็นสิ่งที่ผู้สูงอายุต้องจดจำ ถือเป็นเรื่องไม่ง่ายเลยสำหรับการทำธุรกรรมออนไลน์แบบใหม่นี้ แล้วมีเรื่องอะไรบ้างที่เราควรระมัดระวัง มาดูกันเลย จำชื่อธนาคารของเราให้แม่น ดูวิธีการโอนเงินผ่านแอปพลิเคชัน หรือเว็บไซต์ ต้องระวังเว็บปลอม แอปปลอม ดูให้มั่นใจก่อนจะพิมพ์รหัสอะไรลงไป ชื่อผู้ใช้ รหัสผ่าน ไม่ควรตั้งให้เหมือนกับบัญชีข้อมูลต่างๆ ในโลกโซเชียลมีเดีย เพราะจะเป็นการง่ายต่อการแฮ็กข้อมูลจากโลกออนไลน์ และหมั่นเปลี่ยนรหัสผ่านอยู่บ่อยๆ เลือกใช้ระบบยืนยันรหัสผ่าน SMS เพื่อป้องกันการทำธุรกรรมโดยที่เราไม่ยินยอม ตั้งวงเงินไว้ในจำนวนที่เหมาะสม ถ้าเกิดความผิดพลาดหรือมีการโจรกรรม เราจะได้รู้ทัน และเกิดความเสียหายน้อยที่สุด สังคมไร้เงินสดกำลังเข้ามาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม การทำธุรกรรมทางการเงิน ผู้สูงอายุอย่างเราต้องปรับตัวให้เท่าทันเทคโนโลยี สูงวัย ทันสมัย ใช้สื่อออนไลน์อย่างปลอดภัย